อันว่าสิมาเอาข้าวนำเพิ่นจ้า
มาเอาเขา
แม่น
มาเอาเขาค่าอีหยังมานี่มันติดหนี้เจ้าบ่มันเปอร์เซ็นต์หยังเจ้าอะอีก
อัน เว้ยเพิ่นว่าสิมาเอาจักสองสามสอบนะนะเพิ่นบอกไว้
บอกไว้
แม่น
มาบอกไว้เฮ็ดหยังเรื่องนี้อีหยังมาเอาเขาค่าอีหยังเรื่องอีหยังเดี๋ยวนี้ข่อยยังบ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวข่อยนี่เป็นเมียมัน
เพิ่น เพิ่นไปติดไว้แต่ปีกายพุ่นละ
ไปติดไว้
แม่น
คือจังข่อยบ่ได้ให้มันไปยืมเขายืมน้ำผู้ใดมันไปยืมเขาจะมาเกลือไก่บ่
บ่เพิ่นบ่ได้ยืมเขาดอก
แน่
ข่อยมา
แล้วมาเอาค่าอีหยังมาเอาหนีค่าอีหยังเดี๋ยวนี้
ค่าเซิง
ฮะ
เพิ่นว่าเทื่อละสอบ
ค่าเซิง
แม่นเพิ่นติดไว้
เซิงไผเซิงเจ้านี่บ่
แม่นเพิ่นติดไว้สามสอบสามเทื่อ บ่ทันได้จ่ายข่อยอยู่แต่ปีกายพุ่น
มันไปเซิงเจ้าสามเทื่อ
แม่น ข่อยสิมาเอาเขานี่เอาให้ข่อย
โธ่ปฏิโทสัมพ่อมึงมาขอเขาเดี๋ยวเขาไปให้ไก่ บักเท้า แต่นั่งถ่ายอยู่นี่ตอนนั่งถ่ายอยู่นี่บักเท้า
นะคะบ่
มึงมานี่ มึงมานี่หืม ผู้ใด
ไอ้ ใส่ราคาค่าอันนั้นคอยค่าสร้างคอยดิสามสอบ
หืม มึงมานี่ เขามาเอาเขาคาเชิง
จะติดโดนแท่งได
มึงไปเชิงเขาจะย่ามใด ฮะ
แต่พี่ใกล้พุ่น
หืม
มันโดนโพดแล้วใครตัวคอยบ่เอาดอกนี่
มึงไปลักเชิงเขาตั้งแต่ปีกาย
แม่น
ฮะ
คันแม่นมันต้องให้คอยซี่สอบเด้อดอกน้ำ
เอาสี่สอบพุ่นบ่
แม่น
หืม
ดอกว่าน้ำปีหนึ่ง
ฮะมึงไปเซิงเขาว่าจะปีกาย
เอา เอา คือแบบนี้เนาะบัดนี้
ขอเขาไปให้ไก
โอ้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 คือแบบนี้เนาะบัดนี้เนาะ
ฮะ
โอ้ยอยู่บ่ได้แล้ว
ขอเขาไปให้ ไก่ มื้อนี้มึงมาได้เข้าดอก มึงตายมื้อนี้นะมึงตายมื้อนี้นะมึงตายมื้อนี้นะ